สวัสดีครับ สวัสดีเช้าวัน เช้าวันเสาร์ที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะฮะเนาะ ตอนนี้เวลา เจ็ดโมงสิบห้านาทีนะฮะ มาวัดเบาหวานเจ้าของ จากวันที่ สิบแปด สิบแปด กุมภาพันธ์ หกแปด วัดได้ อ่า หมอโรงพยาบาลวัดให้ได้ หนึ่งร้อยห้าสิบสาม มื้อนี้วันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ หกแปด วัดได้ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ลงหลายเติบอยู่ครับ หนึ่งร้อยห้าสิบสาม หนึ่งร้อยห้าสิบสาม ลงอยู่ ยี่สิบแปด ลงอยู่ ยี่สิบแปด กินอันนี้นะครับ กินยา กินยาหมอแล้วก็ กินยาหมอให้แล้วกินมะระขี้นกครับ กินยาหมอให้แล้วกินมะระขี้นก ชุดนี้ซื้อมา ชุดนี้ซื้อมาจากโรงพยาบาล เอ้ย จากไอ้ร้านเภสัช ชุดตรวจน้ำตาล ซื้อมาจากเภสัช สามร้อยเก้าสิบบาทมั้ง ถ้าจำบ่ผิด ไปหาหมอก็ <coughs> ตรวจหลายอย่าง ก็มีตรวจ มีตรวจน้ำตาล ตรวจไขมัน แล้วก็ตรวจค่าไต สูงเบิดทุกอย่าง <coughs> น้ำตาลก็สูง ไขมันก็สูง ค่าไตก็สูง อืม สุขภาพปีนี้แย่ครับ ปีนี้อายุห้าสิบ ห้าสิบปี ย่างห้าสิบเอ็ด โอเคครับ เดี๋ยวอีกจักสี่ห้ามื้อจั่งมาวัดเบิ่งใหม่นะครับ ว่าน้ำตาลมันสิลงส่ำใดนะครับ